พระคือมิ่งขวัญล่าประชาชาติ เอกองค์ราชกุมารีศรีสยาม พระเทพรัตน์ไทยทั้งผองแซ่ซองพระนาม พระจริยวัตรงดงามตามแบบไทย ทรงดำเนินตามรอยเท้าพ่ออย่างต่อเนื่อง เป็นมิ่งเมืองควรเมืองนิรันดร์สมัย ทุกหยดหยาดฉ่ำน้ำพระหฤทัย ที่รินไหลสู่ล่าประชาชน ทรงเป็นดวงไฟสวัยภพ เป็นพระลบเรืองไรไปทุกหน ทรงประทับแนบในใจทุกคน ช่ำดุจฝนชโลมรินถิ่นวนา
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันเสาร์ที่ 2 เมษายน พุทธศักราช 2498 ณ พระที่นั่งอัมพรสถาน พระราชวังดุสิต เป็นพระราชธิดาพระองค์ที่สอง ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ทรงได้รับพระราชทานนามว่า สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสุรินทรเทพรัตนสุดากิติวัฒนดุลโสภาค สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงเป็นเจ้าฟ้าที่ทรงมีพระปรีชาสามารถและพระสติปัญญาเป็นเลิศ ทรงสนพระราชหฤทัยในการอ่านเป็นยิ่งนัก ซึ่งนับตั้งแต่ทรงเริ่มการศึกษาในระดับอนุบาลจนถึงระดับอุดมศึกษา ทรงได้คะแนนยอดเยี่ยมมาโดยตลอด และทรงได้รับพระราชทานปริญญาอักษรศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง ของคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย นับเป็นเจ้าฟ้าพระองค์แรกที่ทรงจบการศึกษาในระดับอุดมศึกษาในประเทศไทย อย่างความปลาบปลื้มแก่พระสงฆ์นิกรชาวไทยทั่วประเทศยิ่งนัก และด้วยทรงมีพระวิริยะอุตสาหะใฝ่พระราชหฤทัยในการศึกษาเล่าเรียนเป็นที่ยิ่ง พระองค์ไม่เพียงทรงได้รับพระราชทานปริญญาอักษรศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาบาลีสันสกฤต จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และปริญญาศิลปศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาวิชาจารึกภาษาตะวันออกจากมหาวิทยาลัยศิลปากรเท่านั้น แต่พระองค์ยังสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอก สาขาพัฒนศึกษาศาสตร์ และทรงสอบผ่านในระดับยอดเยี่ยม จากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตร อันเป็นที่น่าชื่นชมยิ่ง แม้พระองค์จะเป็นพระราชธิดา แต่เจ้าฟ้าพระองค์นี้ ก็ทรงมีพระราชกรณียกิจที่ทรงสืบสาน ทรงดำเนินตามรอยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ตลอดจนทรงปฏิบัติหน้าที่ต่างๆอันทรงคุณประโยชน์ด้วยพระเมตตาธรรม และพระราชจริยวัตรอันงดงาม ควรแก่การเป็นขัตติยราชกุมารีของปวงชนชาวไทย สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงมีพระอัจฉริยภาพอันงดงามในทุกด้าน ซึ่งนอกจากจะมีพระอัจฉริยภาพทางด้านภาษาและการดนตรีแล้ว ยังทรงเป็นเลิศทางด้านศิลปะ ทรงโปรดการวาดภาพ งานปั้นและงานประดิษฐ์ทางช่าง โดยได้ทรงสร้างสรรค์ผลงานศิลปกรรมด้วยฝีพระหัตถ์ของพระองค์อย่างมากมาย จนได้รับการทูลเกล้าถวาย ปริญญาศิลปะบัณฑิตกิติมศักดิ์สาขาศิลปะไทย สาขาเครื่องเคลือบดินเผาและสาขาจิตรกรรมอีกด้วย เหนือสิ่งอื่นใด พระองค์ทรงเป็นเจ้าฟ้านักพัฒนาและนักการศึกษา โดยทรงมีพระจริยวัตรทุกเวลาอยู่กับการพัฒนาสังคมและวงการวิชาการมาโดยตลอด ดังที่ทรงเล่าไว้ในพระราชนิพนธ์ทัศนะจากอินเดีย เมื่อปีพุทธศักราช 2530 ความตอนหนึ่งว่า
แวดวงชีวิตของฉัน แต่ไหนแต่ไรมามีอยู่สองประการ คือวงการวิชาการ แวดวงของครูบาอาจารย์ ผู้รู้ในสาขาวิชาการต่างๆ ทั้งในสายศิลปะวัฒนธรรมและเทคโนโลยี กับอีกวงการคือเรื่องของการพัฒนาสังคมให้เจริญก้าวหน้า งานที่เห็นพ่อและแม่ทำมาตลอด ตั้งแต่รู้ความก็คือการทำให้แผ่นดินและทุกคนในแผ่นดินมีความเจริญรุ่งเรือง เน้นหนักในการช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาส ผู้ที่มีความทุกข์ยาก เราคลุกคลีอยู่กับคนที่ลำบากยากแค้น หาทางบรรเทาความเดือดร้อนของคน
เจ้าฟ้านักพัฒนาและนักการศึกษาพระองค์นี้ ทรงมีสายพระเนตรอันยาวไกลที่เปี่ยมด้วยพระเมตตา และมีพระราชหฤทัยที่ทรงมุ่งมั่นจะช่วยเหลือประชาชนผู้ด้อยโอกาสทางการศึกษา ในถิ่นทุรกันดารทั่วทุกพื้นที่ของประเทศไทย โดยทรงเสด็จพระราชดำเนินทรงงานในพื้นที่ต่างๆอย่างไม่ทรงเหน็ดเหนื่อยพระวรกาย และหลายครั้ง ทรงเสด็จเยี่ยมราษฎรชุมชนบนพื้นที่สูง อันเป็นพื้นที่โครงการตามพระราชดำริในภาคเหนือมากมายหลายจังหวัด ดังเช่นที่จังหวัดน่าน จังหวัดตาก และจังหวัดเชียงใหม่ ทรงเห็นความสำคัญของงานกศน.ที่มีลักษณะงานที่เหมาะสม อีกทั้งได้ทรงทอดพระเนตรการเรียนการสอนรูปแบบสสช.หรือศูนย์การเรียนชุมชนในเขตภูเขาที่กศน.ดำเนินการ จึงทรงมีพระมหากรุณาธิคุณต่องานกศน.โดยมีพระราชดำริให้ดำเนินโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร ณวันนี้ พื้นที่ที่ทรงเสด็จพระราชดำเนิน มิได้มีเพียง3จังหวัดดังที่กล่าวมาแล้วเท่านั้น แต่ยังมีพื้นที่ทรงงานอีกมากมายหลายแห่ง ที่พระองค์ทรงตั้งพระราชปณิธานอย่างมุ่งมั่น ที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนไทยให้ดีขึ้น ซึ่งหลายภาคส่วน ได้พร้อมใจกันจัดทำโครงการเพื่อสนองแนวพระราชดำริทั่วประเทศ ปัจจุบันมีพื้นที่ดำเนินโครงการมากกว่า 479 แห่ง โดยเป็นพระราชภารกิจที่กศน.น้อมรับสนองพระราชดำริกว่า50%ที่สำคัญ เพียงพระราชภารกิจของศูนย์การเรียนชุมชนบนพื้นที่สูง ในพื้นที่จังหวัดตาก จังหวัดน่าน และจังหวัดเชียงใหม่ ก็มีมากถึง 235 แห่ง ดังนั้น ในแต่ละปี แต่ละเดือนและแต่ละวัน พระองค์ท่านยังต้องทรงงานอย่างเหน็ดเหนื่อยและตรากตรำพระวรกายเพียงใด พระองค์ท่านไม่เคยแสดงให้เห็นว่าเหนื่อย แต่กลับมีแต่รอยยิ้มที่เปี่ยมด้วยพระเมตตา และทรงแนะนำแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อทุกชุมชน ณโอกาสนี้ ขอให้ทุกคนจงมุ่งมั่น ตั้งใจปฏิบัติงานตามพระราชดำริ เพื่อแบ่งเบาพระราชภาระที่หนักหน่วงของพระองค์ท่าน ที่มีต่อประเทศชาติอย่างมากมาย โดยตั้งใจปฏิบัติงานทั้งกายทั้งใจ รวมทั้งสติปัญญา และดำเนินรอยตามเบื้องพระยุคลบาทของพระองค์ท่านตลอดไป